ช็อก กลุ่มทุนสีเทาข้ามชาติ ผู้ต้องสงสัยฟอกเงิน และค้ามนุษย์แอบซุ่มตั้งบริษัทในญี่ปุ่น ตั้งแต่ปี 2022 เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ข่าวลือแต่มีหลักฐานชัดเจน แล้วญี่ปุ่นจะรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่นี้อย่างไร สำนักข่าวเกียวโดของญี่ปุ่นได้เปิดโปงเรื่องราวสุดอื้อฉาว โดยอ้างอิงเอกสารและปากคำจากผู้ที่เกี่ยวข้องหลายฝ่ายพบว่ากลุ่มบริษัท Prince Holding Group หรือที่คุ้นหูในชื่อ Prince Group ซึ่งเป็นกลุ่มทุนใหญ่จากกัมพูชาที่สำคัญคือกลุ่มนี้กำลังถูกทางการสหรัฐขึ้นบัญชีดำ สาเหตุเพราะพัวพันกับขบวนการฉ้อโกงข้ามชาติและการค้ามนุษย์ ฟังดูร้ายแรงใช่ไหมล่ะ ได้แอบจัดตั้งบริษัทลูกในเครืออย่างน้อย 3 แห่งในญี่ปุ่น ตั้งแต่ปี 2022 เป็นต้นมา ถึงแม้ว่าบริษัทเหล่านี้จะแจ้งวัตถุประสงค์ในการดำเนินธุรกิจว่าเป็นการขายอสังหาริมทรัพย์ และกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่อง ซึ่งฟังดูไม่น่ามีอะไรผิดปกติ แต่ตรงนี้แหละที่น่าสงสัย เพราะมีข้อบ่งชี้ว่าบริษัทเหล่านี้อาจถูกใช้เป็นช่องทางในการฟอกเงินที่ได้มาจากการกระทำผิดกฎหมายต่างๆ นั่นเอง การฟอกเงินคือการแปลงเงินที่ได้จากการทำผิดกฎหมายให้ดูเหมือนเป็นเงินที่ได้มาอย่างถูกกฎหมาย บริษัทในเครือที่ Prince Group ไปเปิดไว้ในญี่ปุ่นนั้นมีทั้งบริษัทที่ปรึกษาชื่อ Prince Japan ก่อตั้งในปี 2023 ในย่านชิบูยากรุงโตเกียว ชิบูยาขึ้นชื่อว่าเป็นย่านธุรกิจและการค้าที่สำคัญ และบริษัทอสังหาริมทรัพย์ Canopy Sense Development Japan ก่อตั้งในปี 2024 ในย่านชิโยดะกรุงโตเกียว ชิโยดะเป็นที่ตั้งของพระราชวังอิมพีเรียลและหน่วยงานราชการสำคัญ ที่น่าสนใจคือในเดือนมิถุนายน 2023 บริษัท Prince Japan เคยเปิดเผยผ่านอีเมล ในการสมัครเป็นสมาชิกสมาคมบริษัทจดทะเบียนของญี่ปุ่นว่าตนเองเป็นบริษัทลูกของ Prince Holding Group อย่างชัดเจน และในเดือนพฤศจิกายน 2024 สถานทูตกัมพูชาประจำประเทศญี่ปุ่น ยังได้โพสต์ข้อความบน Facebook แนะนำบริษัท Canopy Sense Development Japan ว่าเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่าย Prince Group อีกด้วย ดูเหมือนว่าการเชื่อมโยงจะเป็นที่รับรู้อย่างเปิดเผย ในระดับหนึ่ง แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้น เพราะรายงานจากสื่อต่างประเทศระบุว่าบริษัทท้องถิ่นในเครือของ Prince Holding Group ในเกาหลีใต้ และไต้หวันก็ถูกเชื่อมโยงกับการซื้ออสังหาริมทรัพย์ และบัญชีธนาคารที่มีเงินจำนวนมากเช่นกัน สิ่งนี้ยิ่งตอกย้ำว่ากลุ่มทุนนี้ ซึ่งกระทรวงการคลังสหรัฐมองว่าเป็นหนึ่งในองค์กรอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุด ในเอเชียได้เข้ามาเคลื่อนไหวในญี่ปุ่นแล้วจริงๆ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 14 ตุลาคมที่ผ่านมาทางการสหรัฐได้ตัดสินใจเพิ่มชื่อ Prince Holding Group และประธานบริษัท ซึ่งก็คือนายเฉินจื้อ เฉินชี ซึ่งเป็นนักธุรกิจชาวกัมพูชาเชื้อสายจีนเข้าไปในบัญชีรายชื่อบุคคลต้องห้าม SD List อย่างเป็นทางการ กระทรวงการคลังสหรัฐระบุว่า Prince Holding Group ซึ่งมีสำนักงานใหญ่ อยู่ในกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาได้จัดตั้งสถานที่ปฏิบัติการหลอกลวงขนาดใหญ่ โดยเฉพาะอย่างน้อย 10 แห่งในกัมพูชา โดยใช้วิธีการหลอกล่อชาวต่างชาติ ด้วยการโพสต์รับสมัครงานที่เสนอรายได้สูง ฟังดูดีเกินจริง แต่สุดท้ายกลับถูกบังคับให้เข้าไปมีส่วนร่วมในการฉ้อโกงออนไลน์ การพนันออนไลน์ที่ผิดกฎหมาย และกิจกรรมทางอาญาอื่นๆอีกมากมาย เรียกได้ว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์เวอร์ชันอัปเกรด ทั้งนี้ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาความเสียหายจากการฉ้อโกงออนไลน์ และอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องในสหรัฐอเมริกามีมูลค่าสูงถึง 16,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 5 แสนล้านบาท ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าตกใจอย่างยิ่ง คำถามชวนคิด คุณคิดว่าการที่กลุ่มทุนที่ถูกกล่าวหาว่าพัวพันกับอาชญากรรมข้ามชาติเข้ามาลงทุนในญี่ปุ่น จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมของญี่ปุ่นอย่างไร และรัฐบาลญี่ปุ่นควรมีมาตรการอย่างไรเพื่อป้องกันและรับมือกับภัยคุกคามในรูปแบบนี้ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย ที่มา Kyodo https://english.kyodonews.net/article/key/64999